ย
ขนมกันครับ
บาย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  โอ้ย
ค่อยลูกค่อย
โอ้ย
โอ้ รถไถตก
โอ้ยยักษ์สิโอ้ย โอ้ย
อ้าถึงใจไปไร อ้ารถไถ
โอ้ยยังไม่ละแม่
ไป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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยพาลุด พาลุด
พาลูกเอ้าค่อยค่อยค่อยลูกค่อย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ค่อย
โอ้ยขึ้นยกก่อนสิโอ้ยโอ้ยเอ้า เฮ้ยเข้าป้าละบัน โอ้ย ฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ย กูโดนตั้งสิโอ้ยเจ้าพาลุดเลยเอ้า
เอาเอาเอา
เอา โอ้ย เฮ้ยนี่นี่
อันพ่อกะฮู้ว่าพาลูกคือบ่ถอยหลังไปทางดาก
มันจะได้ยืน
มามา
เออ เอาเลยพี่เปิ้ล เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว โอ้พี่เดี๋ยวลูกพี่
เอ๊ะปะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
คือดีๆที่ละลูก
เออเอาเอาหยุดเบรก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  เออลูกพี่เขาพาแต่ว่า โอ้ย จุบจุบจุบโอ้โหจุบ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 โอ้โห
ดาวพาเขาปลาเลยดาว
โอ้สบายสบายสนุก
มาลูกมามามา
ครับ ก็อย่าลืมนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจโอ้ย โอ้ย
เอ้า
พี่
ตัดหลุดได้ยัง
โอ้ย
มันหลัก โอ้ย
บายบาย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โยโยโย
โอ้ยโอ้ย
มึงว่าจะแม่แก่งไหมดาว
โอ้ย อ่ะเอาเลยลูกเอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้